ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ 28 พฤศจิกายนนะฮะเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครมีทีมเด็ดๆวันนี้ใต้คลิปคอมเมนต์มา สนใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ลุ้นเชียร์มันสะใจ @970UTGLR นะครับก็สามารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ใช้รหัส ก็จะได้โปรโมชั่นมากมายนะก็ลอง คลิกไปดูกันได้นะครับสำหรับ @970UTGLR นะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้มี3ไม้นะครับที่น่าสนใจถ้าคุณไม่มั่นใจไม้ไหนคุณไม่ต้องตาม โอเคเริ่มกันที่ไม้แรกนะครับผมว่าคู่นี้น่าสนใจที่สุดแล้ว สำหรับเชลซีเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่อกันครึ่งลูกยิง1ในครึ่งแล้วก็1ลูกคู่นี้ผมว่าครึ่งลูกเชลซีก็น่าสนใจพอสมควร เพราะเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ ฟอร์ม5เกมล่าสุดเนี่ยชนะถึง4เป็นทีมที่เล่นในบ้านนะครับลุ้นเชียร์ได้ แล้วก็แมนยูเนี่ยโอเคคือมีข่าวราล์ฟ รังนิกจะมาคุมทีม แต่ว่าคาริกก็ต้องดูแลตรงนี้ไปก่อนซึ่งคาริกถ้าเทียบกับทูเคิลเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคาริกค่อนข้างชื่อชั้นเป็นรอง มีโอกาสที่จะ พาแมนยูมาเก็บสักแต้มไม่ได้วันนี้ก็เป็นได้ แล้วก็ด้วยการที่ชื่อชั้นระดับเชลซีกับแมนยูเนี่ย ต่อกันระดับลูกหนึ่งเนี่ยบ่งบอกว่าเชลซีเหนือกว่าเยอะ และแมนยูเนี่ยเล่นในลีกนะครับประมาณ5เกมล่าสุด5เกมล่าสุดแพ้ไป4เกม มันก็น่าคิดแล้วนะว่าเกมนี้จะลุ้นเชียร์อะไรดี นะครับไม่มั่นใจไม่ต้องตาม เหมือนจัดขัดไม่ต้องตามนะคู่คนดูนะคู่นี้ ลุ้นเชียร์เชลซีครึ่งลูกครับผมจัดไป ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ต่อมาไม้ที่2ครับก็จะเป็น RB Leipzig เจอกับเลเวอร์คูเซ่น ถามว่าคู่นี้ลุ้นเชียร์อะไรดี โดยไลซิกต่อครึ่งลูกไลซิกล่าสุดชนะเจอกันโดยปกตินะครับไลซิกดูดีกว่า4นัดล่าสุดเสมอกันไปถึง3เกมถ้าเสมอกันแปลว่าเลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสลุ้น ไลซิกนะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ดูดีขึ้นมานะแต่ว่า ในภาพรวมก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ เป็นทีมที่เล่นในบ้านโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะ4นัดล่าสุดในบ้านในลีกชนะ4เกมรวด แล้วก็เป็นทีมที่ชนะในบ้านบ่อยด้วยนะครับตามสถิตินะครับ6เกมชนะ5เกมแพ้แค่1โอ้โหบ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นทีมที่แพ้น้อยนะในช่วงหลังนะครับ4เกม ชนะ 3 เสมอ 1 ฟอร์มนอกบ้านฤดูกาลนี้เหมือนจะยังไม่แพ้นะครับทุกรายการ เป็นทีมเดียวในลีกเยอรมันที่ยังไม่แพ้นอกบ้านนะครับ เพราะงั้นเกมนี้ถ้าดูตามสถิติตามเหตุผลก็พอลุ้นเชียร์ได้ ถ้าคุณมั่นใจคุณก็จัด คุณไม่มั่นใจคุณก็ไม่ต้องตาม ลุ้นเชียร์เลเวอร์คูเซ่น ครึ่งลูกครับผม แล้วก็สุดท้ายครับแหมวันนี้เอาคู่บิ๊กแมตช์มาหมดเลย นะครับโดยสุดท้ายครับโดยตุงเดียวไม้3เป็นนาโปลีเจอกับลาซิโอ นาโปลีเล่นในบ้าน นะครับโอกาสจะชนะลาซิโอเนี่ยสูงมาก ต่อครึ่งลูกเฮ้ยยิง1ก็เรียบร้อยนะครับ3นัดล่าสุดไม่ชนะใครก็บ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกว่าเกมนี้จะต้องเอาไว้ได้ไง แล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านโอเคด้วยในภาพรวมในลีก แล้วลาซิโอเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ได้แย่ลองครึ่งลูกก็น่าสนใจ แต่เป็นทีมที่นอกบ้านโดยปกตินะครับไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่แพ้พลึบนะครับนอกบ้านทั้งที่เป็นทีมระดับลาซิโอนะฮะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านอกบ้านไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ทีเด็ดตุงเดียวไม้3นะครับก็เป็นนาโปลีวันนี้คือผมว่าทีมที่น่าสนใจเนี่ยก็เป็น3ทีมที่ดึงดูดมากๆนะทั้ง เชลซีทั้งเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ นาโปลีนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกันด้วยนะเพื่อนๆ @970UTGLR นะฮะก็สามารถแอดไลน์ขวามือหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนะลุ้นเชียร์ฟุตบอลสนุกตื่นเต้นสะใจ สามารถแอดไลน์ขวามือหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปไปมันกันเยอะๆนะเพื่อนๆก็ฝากกันด้วยสำหรับสปอนเซอร์ หากคุณมีทีมตุงเดียวเด็ดๆของวันนี้คุณก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ใต้คลิปนะฮะพบกันใหม่ คลิปหน้าวันหน้าครับผมนะครับสวัสดีครับ